สหกรุ๊ป Fair and Fest ครั้งที่ ยี่สิบแปด สนุกใหญ่เกินเรื่องมากทั้งช็อปชิมชมและมันกับคอนเสิร์ตจากศิลปิน
ได้
สี่ วันเต็มใครว่างานสหกรุ๊ปจะมีแต่ผู้ใหญ่มาเดินกันวัยรุ่นวัยมันอย่างเราก็มาได้งานเขามีกิจกรรม
ทำ ใน
joy ๆให้ทำเพียบโซนทาวน์สแควร์มี
อย่าง
art gallery ของศิลปินต่างๆ ให้ชมเพลินๆแต่ผลงานสวยๆอะอย่าง
คือมี
art toy เนี่ยน่ารักมากมาอีกนิดก็มีเซียมซี
เดิน
joy ๆกับน้องหูยาวนี้ชวนเราตื่นเต้นสุดๆว่าเราจะได้รางวัลเป็นอะไรนี้ยังไม่หมดความเลิศคือเขามีดีเจมาเปิดเพลง
จุด โซน
mix สองยุคเข้าด้วยกัน
ส่วนกิจกรรมนี้เราชอบมากเพราะได้มาเวิร์กช็อป cooking ส่วนของวันนี้ก็จะเป็นเชฟอาร์มาทำอาหารโดยใช้มาม่าเป็นวัตถุดิบ
หรือจะเวิร์กช็อป makeup เขาก็มาสอนแต่งหน้าคือเลิศมากแต่ละเวิร์กช็อปเขาก็จะแบ่งตามรอบเวลานะอาสหกรุ๊ป
มี ซึ่ง อะ
Fair and Fest ทั้งทีพามาส่องสินค้าแบรนด์ดังที่มีทุกบ้านกันหน่อยฟาร์มเฮาส์ก็ขนสินค้าอร่อยๆมาให้เลือกเพียบจะเอเซนเนี่ยเขาก็มีโปรว้าวๆอันนี้สี่สิบ
อย่าง หรือ อย่างเอา
บาทได้มา สามซองเลยขอแวะมาดองกี้สักหน่อยของน่ากินจากญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยมาลดราคาด้วยนะไลออนก็เอาสินค้ามาจัดโปรแบบจึ้งๆจะลาคอร์สที่ขนไอเทมเด็ดมาลด
อะ มีแต่ เขาเอา ส่วน หรือ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยจุกๆอย่างแบรนด์เวลแคร์หน้ากากอนามัยตัวดังก็จัดโปรลดฉ่ำๆไปเลยจ้าบอกว่ามีมินิคอนเสิร์ตเนี่ยเอา
แล้ว อะและที่
line up ศิลปินมาให้ดูวัยรุ่นต้องมาไม่หมดในงานก็จะมีแฟชั่นโชว์จากวาโก้และ
ยัง
fan meet เบลล่าด้วยนะเห็นไหมกิจกรรมแน่นๆและโปรปังๆขนาดนี้ก็ต้องมาแล้วสหกรุ๊ป
อะ
Fair and Fest ครั้งที่ ยี่สิบแปดแต่วันที่
ตั้ง
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนที่ไบเทคบางนาเลยจ้า